สวัสดีนะครับ ผมเหมือนเดิมครับ ตลาดบางแคเหมือนเดิมครับผม ใช่ไหม ตลาดบางแคนะครับ ผักนี่กำละ10 บาทนะครับกำฮาวขาเลยครับครับต้นหอมผักชีครับผม ของถูกครับผมตลาดนี้ของถูกนะครับ อันนี้ก็ ดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำนี้โลละ30 บาท โลละ30
มาแล้วครับพี่น้อง
เห็ดนะครับ เห็ดอันนี้ ถุงเดียว8 บาทครับผม8 บาท มีแต่ของถูกๆทั้งนั้นเลยครับ
ถูกๆพ่อค้าหล่อๆเลยครับ
เออพ่อค้าหล่อๆพ่อค้าก็หล่อๆด้วย มีพ่อค้าสองคน
มีอยู่คน
คนไหนโสดโสด แม่ค้าก็เฉือนมะละกอ โอ้เฉือนเร็วมากเลย น่ากลัวมากเลย กลัวเฉือนนิ้วแม่ค้าจริงๆ ของถูกครับตลาดนี้มีสำเร็จมีไม่สำเร็จด้วย
เอาไปตำส้มตำเลย อะไร
ฝรั่งนี่เท่าไหร่นี่
ปลากินได้700เต็ม
เอาฝรั่งหนึ่งถุง
15 บาท 15 บาท